ไปที่ลาวใต้ที่ปากเซกันบรรยากาศด้านในก็เสียค่าธรรมเนียม สามสิบ บาท ก็ซื้อซิมไปแล้วเมื่อกี้ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็เข้าไปด้านนี้ไปตรวจคนเข้าเมืองก่อน สุดเขตประเทศไทยอยู่ตรงโน้น
แล้วข้ามไปลาวแล้วเนี่ย
นี่คือช่องเม็กที่เขาว่ากันนะครับอุโมงค์ด้านหน้าเป็นประเทศลาวแล้ว นี่ครับขาเข้าเมือง ปั๊มเสร็จแล้วทางฝั่งลาวเราก็เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่งเราแลกเงินกันเรียบร้อย เราได้รถกระบะวีโก้นะ เราไม่ต้องขึ้นรถตู้กับคนอื่นเขา
ออกไปเลย
อ๋อมันคนละที่กันเหรอ
ฮะข้ามสะพานไปจะมีคิวรถ
ที่นี่พวงมาลัยเขาก็ขับพวงมาลัยซ้ายนะ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ลาวใต้ที่ปากเซกัน ก่อนอื่นเราก็มาทำใบอนุญาตผ่านแดนชั่วคราวกันก่อนนะที่ ที่นี่สำนักงานออกหนังสือผ่านแดน สำหรับคนที่ไม่ได้เตรียมเอาพาสปอร์ตมา ก็ให้มาทำหนังสือผ่านแดนชั่วคราวก่อน จะอยู่ด้านหน้าของทางเข้าช่องเม็ก นี่บรรยากาศด้านใน
มันต้องกรอกข้อมูลตาม
ขั้นตอนการผ่านคิว ครับ
เดินทางไปไหน
ไปปากเซครับ
พระนากรเขียนชื่อตรงหน้าจอ ถ่ายเอกสารเพิ่มหมายเลขแปด
อ๋อ
อันนี้คือ
ว่าเจ็ด
ห้าบาท
ห้าบาท นี่ครับ นี่นะครับ เข้ามาแล้วก็ยื่นบัตรประชาชนตัวจริงใบเดียวเลย เขาก็จะให้เอกสารผ่านแดนเรามา ก็เสียค่าธรรมเนียม สามสิบ บาท แล้วก็ค่าถ่ายเอกสารอีก ห้า บาท นะครับ ก็จะได้มา สองชุด โอเค เดี๋ยวเราไปที่ช่องเม็กกันต่อ เมื่อกี้เราก็เดินออกมาข้างหน้าก็จะมีคนมา ให้เราแลกเงินแล้วก็ซื้อซิม ก็ซื้อซิมไปแล้วเมื่อกี้ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทได้ สิบ กิก แล้วก็อยู่ได้ สาม วัน นี่เขาก็เปลี่ยนให้เลย แล้วก็ เรายังไม่ได้แลกเงินนะ เขาให้บาทละ หกร้อยยี่สิบ เดี๋ยวเราไป ดูข้างในว่าจะเรทเท่ากันไหม ตอนนี้เราไปกดเงินก่อน ถึงแล้วเราก็เดินมาที่ช่องเม็ก ด้านหน้าก็จะเป็นด่านศุลกากรช่องเม็กนะ เดี๋ยว เราไปหาที่กดตังกันก่อน ตอนนี้ตังเงินสดไม่มีเลย ไปกดเป็นเงินไทยนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาแลก ดูว่าจะได้เรทมากกว่าเมื่อกี้ไหม หกร้อยยี่สิบกีบ นี่ไงคนนู้นเนี่ย
คนไหน
คนซ้ายเสื้อสีชมพูนะ
นี่เหรอ
เออที่คุยกับเราเมื่อกี้อะ
เออจำไม่ได้ไหมเนี่ย
ฮะ
จำไม่ได้ไหมเนี่ย
จำได้เขามองเราอยู่เนี่ยเขาเดินมาละ
อยู่ในรถเก๋งหนึ่งนี่บ่คะ
ปากเซไหมคะ ให้รถไปยังคะ
ถ้าสอบไปเฮ็ดบริพาสมึงหนึ่งเนี่ยบอก ในรถเก๋ง
อะไรนะเขาถามว่า
อะไรนะครับ
เพิ่นดงมาจากรถเก๋งมึงนี่บ่
ใช่ใช่
โอเคสิว่าสามคน
สองคนค่ะ
สองคน
ถือว่าเปลี่ยนสิ ซิมหรือเปล่า
เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อ่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไป
รอคนอยู่
แต่อันนี้ก็คือต้องเดินลอดช่องไปใช่ไหมครับ
แม่น
แล้วก็ขึ้นรถฝั่งโน้นเหรอคะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวขอกด
เดี๋ยวขอกดเงินก่อนครับ
อันนี้คือเท่า อันนี้คือเท่าไหร่นะคะ ที่เราพูดไว้
เอ่อเพิ่นไป
คนละ
คนละสองร้อยจ้าทุกคน
อันนี้คือไปส่งถึงที่ไหน
ส่งในปากเซใช่ไหม
ปากซี
แม่นค่ะสองปักสิ ซิมเพิ่นเฮ็ดมาแต่ข้างในแล้วเนาะ
ใช่
ยังแต่เงินแค่เมา
เมื่อกี้ก็คือเขา มาดีลรถกับเราที่นี่เลย สองร้อยคนละสองร้อยบาทไปถึงปากเซ แต่ว่าเขานั่นรถอยู่ฝั่งโน้นนะ เราต้องเดินลอดช่องเม็กไปแล้วก็ไปขึ้นรถฝั่งโน้น
อืม มาโอนเงินมา ไปกดตังค์ก่อน
ที่ก่อนเข้าด่านช่องเม็กก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม ของกสิกรอยู่นะ ก็สามารถกดได้ นี่แล้วก็เดินมาทางเข้า ยื่นเอกสารไปสปปลาว จะมี passport control นะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปด้านนี้ไปตรวจคนเข้าเมืองก่อน
เขตประเทศไทยแล้ว
นี่เราออกมาทางเข้าเมืองแล้ว สุดเขตประเทศไทยอยู่ตรงโน้น
เอาไปทายกับไก่ไก่ไปได้ค่ะคุณค่ะ
เราจะข้ามไปลาวแล้วเนี่ย
จ้า
นี่เป็นทางข้ามไปลาว นี่คือช่องเม็กที่เขาว่ากันนะครับ
ก็เอาไว้ข้างล่าง
นี่ขาออก
ห้ามนำบุหรี่สุราของปลอมยาเสพติดมือถือ
อืม ก็จะเป็น
แล้วขาเข้าเข้ามาได้ปะ
เขาคงเขียนเหมือนกันแหละ เบียร์บุหรี่ไม่เกินสองร้อยมวน
เออ
นี่เราก็ลอดทางลงไปข้างใต้ ผ่านอุโมงค์ขึ้นมาก็จะเป็นลาวแล้ว เราก็ลอดอุโมงค์กันมาแล้ว
โอ้ยปวดฉี่
เขาบอกว่าเข้าไปจะมีดิวตี้ฟรี
มีดิวตี้ฟรีด้วยเหรอ
เออ มีดิวตี้ฟรีแล้วก็อยู่ทางซ้าย
จริงเหรอ
เออ อืมลอดอุโมงค์
เอาจริงๆมีเรื่องไปได้จริงเหรอ
ใช่
ก็เหมือนว่าสนามบินเลย
เขาบอกเข้าไปมีดิวตี้ฟรี แล้วห้องน้ำก็อยู่ทางซ้ายของดิวตี้ฟรีเขาบอกสะอาดอยู่ห้องน้ำ
เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เอากลับได้ไม่เกินหนึ่งลิตร
ก็เหมือนเหมือนเครื่องบินแหละเหมือนสนามบิน
เออขึ้นเครื่องเลย
อุโมงค์ด้านหน้าเป็นประเทศลาวแล้ว
ชอบยิงชอบยิงพ่อไป ไม่ไหวเลยพ่อแบบ ปีนะละ ของผักอาคุยจางคาเด้อ
แล้วพี่คนนั้นเขาเดินมาได้ไงวะ
ไปละเขาก็ส่งแค่นั้นแหละ น่าจะถ่ายรูปส่งมาละดักไอ้สองคนนี้ไปเลย
อ๋อเขาไม่ได้ไปด้วยใช่ไหม
เออ
อ๋อ
ฝรั่งแค่เนี่ย
ก็ที่พ่อแม่นคือกันงานไหนกันนี่งานไหนอยู่
ไหนวะ
เนี่ยเราก็ข้ามมาแล้วประเทศลาว
ตลาดน้องกันนั่นแหละ
มาถึงประเทศลาวแล้วออกมาจากรูตรงนู้นนะช่องเม็ก
เออ ในห้องน้ำมานู่นเหรอดิวตี้ฟรี
เออ
ปวดฉี่อ่ะ นี่เหรอ
ปั๊มปะตรงนี้ปะ
ป้าปั๊ม
นี่ออกมาเราก็ต้องให้เขาปั๊มนะพาสปอร์ต
อืมถามมาเลย เออ
เราไปฝั่งโน้นปะ ไม่ปั๊มตรงนี้ป่ะครับ อ๋อ
อืมปั๊มนึง
เนี่ยเขาเดินมา
เออออกมาไงอะ
อ่ะพี่เขาก็เดินมาด้วยนะไม่รู้เขาเดินมาไง เราไปกับพี่คนนี้แหละเขาก็ มาถามเราตั้งแต่เรามาถึงช่องเม็กฝั่งไทยเลย
ถ้าไปปากเซ่ต้องไปแจ้งต้องบน
อ๋อข้างในอะครับ
จ้า
ปวดฉี่
นี่ปะนั่นไงดิวตี้ฟรีป่ะนะ
ไปเหรอ
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ห้องน้ำก็อยู่ข้างบนสุดเลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวพี่คนนี้แกได้ตังค์นะคะแล้วก็จะพาไปขึ้นรถ
ได้
พาไปจองน้ำก็ต้องแจกคนใดก่อน
อันนี้เลทเท่าไหร่เท่ากัน
เก้าสาม
หกแสนสองหมื่น
บอ ผู้ใดก่อแขก แค่ได้ตรงนี้แล้วก็ทำเป็นวิ่งให้งู
นี้ก่อน
รอรอ ให้เขาดูเขาไปส่ง
ฮะ
อื่นนะ
เออนี่ครับขาเข้าเมืองต้องมาทางนี้ Arrival ปั๊มเสร็จแล้วทางฝั่งลาวเราก็เดินออกมาอีกฝั่งหนึ่ง เดินตรงข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของตึกเลยนะ
ไม่เอา
นี่ไงคนนี้
ทำถึงตรงนั้น
นี่พี่เขาก็ยืนรอเราตั้งนานแบบไปไหนมา ครับ
แจกเงินจากพัน กี่พัน
แลกเงิน
แลกเงิน
เดี๋ยวเลยพาไปขึ้นรถเนาะค่ะ
อันนี้ที่เราอธิบายสิ
อ๋อ
เออ แล้วนี่นะคะ ก็ออกมาข้างนอกแล้วนะ
เมื่อกี้กดถ่ายไปแล้วเราก็ถ่ายอยู่ปะ
อืม แล้วก็จะจะมาแลกเงินก่อน แล้วก็ที่ดีลกับพี่ฝั่งนู้นไว้เขาจะพาไปขึ้นรถนะคะ
เออเดี๋ยวเขาจะพาไปขึ้นรถ
ฝั่งนี้คืออะไรคะตลาดหรือว่าเป็นสถานที่ขึ้นรถ อ๋อนี่ไง ก็จะมีหลายอันเลย ถ่ายเอกสารร้านเลย
เราแลกเงินกันเรียบร้อย แลกไปสองพันบาท ได้มาเท่าไหร่นะ
ล้านสอง
ล้านสองกีบ ล้านสองแสนกีบ รวยไปเลย
เออ
พกตังค์เป็นฟ่อนๆเลยในกระเป๋า ก็เมื่อกี้เราซื้อซิมมาจากฝั่งโน้นหนึ่งร้อยบาทสิบกิก
อืม
แต่ที่นี่คือร้อยสามสิบบาทได้สิบกิกเหมือนกัน แล้วบอกแล้วว่าที่นู่นดูดูราคาไปแล้วเท่านั้นแล้วมันถูกถ้าร้อยหนึ่งอ่ะ เออ แล้วก็ลดอ่ะสองร้อยก็ถูก ถ้าเจอราคาที่ถูกอ่ะเราก็เอาไว้เลย แล้วก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเรามาเหมาหลายๆคนอ่ะ เราก็ต่อรองราคาได้ เออ แบบว่าจะเหมาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็รอรถนะ พี่เขาบอกว่ารถยังไม่เข้ามา เป็นเหมือนแบบลานจอดรถอะไรสักอย่างหนึ่งทางฝั่งลาว เดี๋ยวเราต้องนั่งรถเข้าเมืองประมาณสี่สิบนาทีไปที่ปากเซ ตอนนี้เรายังไม่มีที่พักเลย เราลองดูก่อนว่าจะจองที่ไหน เราได้รถกระบะวีโก้นะ เราไม่ต้องขึ้นรถตู้กับคนอื่นเขา คนอื่นปกติถ้ามันเป็นรถรถประจำทางอ่ะ เขาก็จะรอให้คนเต็มก่อนคนละสองร้อยแล้วค่อยไป
อืม
เราได้รถกระบะในแบบ
อืม
private private คนละสองร้อย
ไปไปตลาดบ่หรือไปไปไปบ่อนใดเด้ไปโรงแรมบ่หรือว่าไปไสไปเที่ยวบ่หรือว่าไป
ไปแถวปากเซอะครับ ตรงมีมีร้านแบบว่าเช่ามอไซค์อะไรอย่างเงี้ยไหม
โอเคโอเค
ได้
ไปฮอดบ่อนเช่ามอเตอร์ไซค์เลยบ่
ใช่ครับ
อ๋อถ้าไปฮอดปากเซซื่อนี่คนละสองร้อยไปฮอดบ่อนเช่ามอไซค์เลยหั้นสามร้อยพู้นล่ะออกไปเลย
อ๋อมันคนละที่กันเหรอ
ฮะแม่นแม่นแม่น
อ๋อ
<laughs> จะเติมอีกคนละร้อยหนึ่งไปฮอดที่เช่ามอเตอร์ไซค์
อ๋อ งั้นแป๊บแป๊บหนึ่งครับผม
เออ
จะไปที่นี่ดีโรงแรมมันเลย
อืม
โรงแรมนี้เนาะ
อืม
เออ งั้นไปที่โรงแรมก็ได้ครับ มันอยู่ในเมืองอ่ะตรงไหนเนี่ยตรงไหน ไปโรงแรมนี่ก็คือสองร้อยใช่ไหม สองร้อยนะ
ไปโรงแรมเขาไปในนี่ไปฮอดประมาณบ่นี่นี่ สองคนนี่เอาเอาคนละห้าสิบบาทก็ได้เติมอีกคนละห้าสิบบาท
คนละห้าสิบบาทเหรอ
แม่น
เอาแล้วไปไปตรงไหนสองร้อย
ไปตรงตลาดเล่าเรื่องไปคิวคิวรถ
ไปตรง คิวรถ
นั่นด้วยด้วย
อ๋อคิวรถมันอยู่ตรงไหนอะ
คิวรถอยู่พี่ ตรงนี้
อ๋อ ไหนขอขอดูหน่อยตรงตรงนี้ใช่ไหม
แม่นแม่นแม่น ข้ามสะพานไปจะมีคิวรถ
อ๋อ
ข้ามสะพานสะพานหัวข้ามน้ำโขงจะเป็นคิวรถ
อ๋อ อยู่ใกล้ปากเซตลาดใช่ปะ
แม่นแม่น
ตลาดปากเซไปตลาดก็ได้
โอเค
ไปตรงที่สองร้อยอ่ะ
โอเคโอเค
ที่นี่พวงมาลัยเขาก็ขับพวงมาลัยซ้ายนะ แล้วก็ขับเลนขวาก็จะขับต่างจาก ประเทศไทย
มันคืออะไร
Wow.
อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนเออ อยู่ทางไหน